โอ้พี่ โอ้หมดเจาะ โอ้หมดเจาะหมดเจาะเดี๋ยวเดี๋ยว โชว์ผลงานตึงโอ้แต้มนี่ไหมครับ โอ้ โอ้ โอ้ยักษ์ใหญ่มาอีกแล้วครับได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น ได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่นอืมครับมาอีกแล้วยักษ์ใหญ่มาอีกแล้วปาดมึงหนูตัวนี้นี่จะสมกับหนูป่าอ้อยครับให้พี่น้องเบิ้ง ปาดให้เบิ้งหนูตัวนี้ครับเออบ่มันเป็นโลคนตีเนี่ยเหงาอาดลาด สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าหมายดักหนูครับ มื้อนี้ลองมาลุยป่าอ้อยเบิ่งเนาะครับมื้อนี้สิหมานบ่หมานจังใดก็จังรุ่นไปนับกันล่ะครับ หมายของเฮาก็เป็นหมาย ป่าอ้อยแล้วก็เป็นป่าหญ้าขนเนาะครับเนี่ยตามที่เฮาย่างเลาะเบิ่งมาล่ะครับเนี่ยย่างเลาะมานี่ นะครับป่าก็สิประมาณนี้ล่ะครับ จังใดก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งหมายมองว่ามันสิมีหมองดักหมองจังใดเนาะเนี่ย เขาก็สิเบิ่งห้อยหนูห้อยหยังกัดอยู่น้ำจังซี่ล่ะครับ ไปจังเข้าหมายน้ำกันอีกทีนึงครับ มาเบิ่งหมองแรกที่สิดักให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยครับบัดนี้ เขาก็แหวกแหวกเบิ่งแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับเบิ่ง นี่ มีห้อยกัดหญ้าอยู่ครับ ห้อยกัดคืออยู่ เขาก็สิวางกับดักไว้นี่แหละครับ นี่แหละเนาะเขาสิวางไว้ประมาณนี้แหละครับ นี่ละวางไว้มุมนี้ละ มื้อนี้เขาใส่ก็สิเป็น เหยื่อฉีดใต้ครับ ฉีดใต้นิ่ม แล้วก็ฉีดด้วยหัวเชื้อ หกจี ครับ ดีดัก กับโมนิฟาย หัวเชื้อครับตัวนี้ นี่ครับสองช็อตซ้ำนี่ละ นี่ครับวางไว้ประมาณนี้ละ เรียบร้อยแล้วครับหลังแรกสวยๆเลย นี่ครับ หลังที่สองก็งามขึ้นกัน ทางแลนดีอยู่ มัน เขียดทาง มัดไว้ดีๆก่อนเนาะครับเนาะ ข้าถึงหนูใหญ่เดี๋ยวหนูใหญ่ลากนี้ เพราะหนูเป้าอ้อยมันค่อนข้างที่จะโตใหญ่อยู่ด้วยครับ ครับเรียบร้อยไปอีกหลังนึงแล้วครับ เขาดักมาก็จนตะเวนตกดินแล้วครับ เบื้องหลังสุดท้ายที่เขาใส่ให้พี่น้องเบื้องเลยนะครับเนาะครับ นี่ครับไม้ก็เป็นโล่งๆนะครับ ไม่เห็นมีทางดอกเขาก็ถือวางไว้มองนี่แหล้วนะครับเนาะ มืดแน่เราเด้อครับ เนาะ มัดไปทั้งเทิงนี่แหละครับ เรียบร้อยครับ ตะเวนก็ตกดินแล้ว ถ้ามีโอกาสก็สิได้มายามให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับถ้าบ่มีโอกาสก็พบพ้อกันมื้อเช้าเท่เดียวเลยครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผมไป พาเข้าไปยามเบิ่งหนูเนาะเมื่อคืนนี่มายามได้หนูน้อยตัวเดียวครับหนูยังบ่ออกคนมันคนเพิ่นกวนครับเพิ่นตัดอ้อยอยู่หมดคืนเลย พูดละไปพาพี่น้องเข้าไปยามหนูทั้งพุ่นเนาะไปรุ่นน้ำกันครับว่าเช้านี้สิมีความหมานบ่หลังจากที่เมื่อคืนนี่ได้หนูน้อยมาตัวเดียว ไปครับพูดละ ไปแล้วครับรุ่นกับดักของเขาเลยครับบัดเนี่ย โอ้ครับตะเวนกำลังขึ้นเลย บรรยากาศยามมื้อเช้างามๆ คนงานก็ขึ้นอ้อยอยู่พุ่นครับ แล้วเขาก็ใส่ไปนี่ละเขาอียามทั้งนี้ไปนี่ก่อนแล้วเขาจังสิโค้งไปยามทั้งพุ่นเนาะครับเนาะ ไปเบื้องหลังแรก ที่ใส่ให้พี่น้องเมืองเมื่อวานนะครับ อืมยังบ่เอาเลยครับอยู่คือเก่าอยู่ เบิ่ง หมายมหาชนนะครับเมื่อคืนนี้มานั่งกินอ้อยมาสั้นตอกอยู่นี่แหละครับย่าง มดคืนคือกัน หลังนี้ก็ที่ ทายให้พี่น้องเบิ่งหลังที่สองมั้ง ว่าหมายงามเหรอ อืม โอ้เต็มแรกมาแล้วครับ มาเบิ่งหนูปลาอ้อยเต็มแรกของเขา ที่เป็นตัวแบบไหน เบิ่งหนูปลาอ้อยเต็มแรกครับ มันผสมปลาอ้อยแท้หนู <laughs> ลูกแอ้ พ่อแม่วันเขาเอาไปกินหมดแล้วติ รุ่นหลังต่อไป เบิ่งครับ โอ้ยรุ่นเดียวกันอีกกับตัวเมื่อกี้เลย อืมเอาเนี่ย โอ้รุ่นเดียวกันเลยครับอ๋อ เต็มน้อยเต็มใหญ่ก็เก็บสะสมไปก่อนแล้วเนาะครับ เพิ่นก็ตัดอ้อยอยู่ฝั่งนั้นครับฝั่งนั้นเพิ่นก็ตัดอ้อยอยู่หมดคืนเด้ ตัดกลางคืนพร้อม เพิ่นดุเพิ่นมัน อืม ปาดมึงหนูตัวนี้นี่จะสมกับหนูปลาอ้อยครับให้พี่น้องเบิ้ง ปืด หู ยักษ์ใหญ่มาแล้วครับ หูส่วนหนูตัวนี้บ่ครับบ่ได้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ปาดให้เบิ้งหนูตัวนี้ครับ โอ้หนูตัวนี้ไหม ว่าคักมาเน่แท้ เออบ่มันเป็นโลพุ่นตีเนี่ยเหงาหาดหาดเลยครับเอา ยักษ์ใหญ่มาแล้วครับแต้มแรกของยักษ์ใหญ่ เอา รุ่นต่อไปครับ โอ้ สีเนเมหนูปลาอ้อยไหม อืมนี่กับบอลันครับ บ่ลั่นครับ เมื่อคืนมายามได้สองแต้มน้อยๆซ้ำที่อันติด ได้ได้ได้แต้มหนึ่งซ้ำที่ติดสองแต้มแรกนะครับ เลยบ่ทายให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> โอ้ยยังอยู่คือเก่าอยู่ หนูเพิ่นตัดอ้อยเบิดคืนนะครับมันก็เลยอยากแค่ๆแน่เนาะมันอยากออกเดึกแน่ นะครับล้อเพิ่น ตัดอ้อยออกเมื่อเนี่ยมันสิเป็นป่าหญ้าขนเนี่ยเดี๋ยวสิพามาซ้ำอยู่ครับ เอ้า ฮะ โอ้พี่ โอ้หมดเจาะ โอ้หมดเจาะหมดเจาะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เต็มนี่ก็งามอยู่ครับ โอ้ โชว์ผลงานตึงโอ้แต้มนี่ไหมครับแต้มนี่ก็ใหญ่อีกแล้วครับโอ้โหขายักษ์ใหญ่ครับแล้วเมื่อเนี่ยสองแต้มแล้วครับยักษ์ใหญ่ หืมเจ๋ว อู้สองแต้มนี่ก็คุ้มแล้วครับ ยังมีรุ่นยังมีรุ่น อืม คือสิแม่นหนูตัวเดียวกันล่ะครับ บ่ลั่นเลยหนัง เนี่ยครับเพิ่นหยอดเข่าต่อเขาจากเนี่ยไปเนี่ย เขาก็ได้ใส่ฮอดแค่นี้แหละ เสียดายเนาะถ้าเขาได้ใส่ยาวไปพุ่นนี่โอ้สิงามอยู่ครับหมาย ฮึ หลังนี่มีแต้มอีกครับ อืม ครับนี่แหละครับเมื่อคืนนี่ได้รุ่นนี้แหละเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่แหละครับได้ตัวเดียวเมื่อคืนเนี่ย นะ โอ้ห้อยอย่างมากินนั่นเนี่ย ไปครับรุ่นน้ำกันฟังอีกฟังหนึ่งเลยครับ อืมอยู่คือเก่าครับบ่ลันหลังเนี่ย อืม มีรุ่นเหรอครับ มีรุ่นมีรุ่น มีแต้มเหรอครับ อืม แต้มนี่ไหม <laughs> รุ่นเดียวกันครับช่วงแรกๆเลยครับเนี่ย เอา นับแต้มคือกันล่ะครับเนาะน้อยๆนี่ก็ได้ ไป ยังอยู่อีกสองสามหลัง หลังนี้เป็นไง อยู่ใส่ละ อืมอยู่คือเก่าอยู่ เว้นก็เริ่มจ้าขึ้นมาแล้ว สิสวนเบาบ่อยเบาดอนแล้วก็เบาเพชรมากินขวหนูใหญ่อยู่ครับเนี่ยรอให้เพิ่นตัดอ้อยหมองนี่เสร็จก่อน เพิ่นตัดอ้อยหมองนี่แล้วแล้วเฮาก็จังสิไป สวน หลังนึงอยู่นั่นเอาเอารุ่นหลังนี้ก่อน ฮึ ฮึ มีแต้มครับได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น ได้รุ่นได้รุ่นได้รุ่น โอ้แต้มงามอยู่ครับ อืมครับมาอีกแล้วยักษ์ใหญ่มาอีกแล้ว โอ้ หนูปลาอ้อยครับมื้อนี้ หลังนึงอยู่นี่ติดคูปะ อืมหลังนี้บ่ลันครับ ไปพาพี่น้องไปรุ่นมึงอีกฝั่งนึงครับบ่เนี่ย ฟังทั้งหม่องคนงาน ขึ้นอ้อยอยู่พุ่นนะ นะครับ มายามอีกฝั่งนี้ครับ เพิ่นตัดอ้อยอยู่เนี่ยครับใกล้สิแล้วแล้วเขาก็เลยใส่ไปฟังทั้งนี้เนาะเพราะว่าย่านหนูมันตื่น มาลุ้นน้ำกันเลยครับหลังแรก ฟังปลาหญ้าขน อืมยังอยู่คือเก่า สถานที่นี่เหมาะขนาดครับมึง อืม โบราณ ไม่เกียดว่าครับคนงานเสียงคนงานคนตัด อ้อยอยู่เนี่ย ย่างไปนี่สี่หาเม็ดนึงเนี่ย ใกล้สิมาทะลุนี่แล้ว เดี๋ยวสิพามาซ้ำอยู่ครับถ้าเพิ่นอันตัดเสร็จแล้วเมื่อนี่เนาะ หืม หืมมีเตี้ยมครับเบิ้งให้เบิ้งขี่ โอ้ครับเบิ้งขี่ เบิ้งตัวสีซ้ำไหนขี่ซ้ำเนี่ย โอ้ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่ สุดยอดแล้วครับ โอ้มันขนาดเด้อครับหนูแบบนั้นเนี่ย ขอ หลังหนึ่งอยู่นี่เราก็สิข้ามไปยามฝั่งนั้นอีกสามสี่หลังครับ จะรุ่นน้ำกันฝั่งนั้นอีกเบื้องหลังสุดท้ายดูฝั่งนี้ <laughs> สังเกตแต่ห้อย มา หยอดเข่าครับ ตรงไหนมีอาการบ่ หลัง โอ้บ่ถือครับ ทางไหนพุ่นนะ หยอดหมองกองเข่าเก้าเพิ่นล่ะครับ โบราณ อะ ครับ เพิ่นละเกาะเหาะอยู่นะแล้วก็ใส่ไล่ไปนี่ครับ มารุ่นซี่หลังสุดท้ายครับ อืมโบราณ หืม หลังนี้มีแต้มแล้วครับเนี่ย ก็มาให้เบิ่งคักๆดู อู้ อู้ อู้ยักษ์ใหญ่มาอีกแล้วครับโอ้สุดยอดเลยครับตัวเนี้ย บักใหญ่มาอีกแล้วไปครับพุ่น รุ่นอยู่พุ่นสองหลังสุดท้ายครับ อืมบ่ลั่นครับ เอาลุ้นน้ำกันหลังสุดท้ายครับ หมานบ่หมาน หลังสุดท้ายเป็นยังไง โอ้ยบ่หมานครับหลังสุดท้ายบ่ลั่นเลย ไปเบิ่งผลงานรวมของเขาเลยครับบัดนี้เพราะว่า เขาก็ยามกลับจนหมดแล้วนะครับ เบิ่งผลงาน โอ้ มาเบิ่งผลงานการดักหนูของเขาครับ เบิ่งแต้มนี่ครับ โอ้ เป็นคืบกว่าวะครับอ่ะโอ้แต้มใหญ่อีหลีครับตัวเนี่ย บ่โลกะสูสีโลล่ะครับเนี่ยหรือว่าสิไปโลกว่าๆผลบุแต่ว่าใหญ่อีหลีครับหนูตัวเนี่ยทั้งอ้วนทั้งยาวครับเนี่ย ขนแดงเลยครับแผงใหญ่หนูป่าอ้อยครับมื้อเนี่ยเราตัวลงๆมาก็อู้ครับมีแต่ตัวอ้วนๆเลยครับหนูมันขนาดละครับเนี่ย โอ้สวยๆแล้วครับมื้อเนี่ยเป็นอีกมื้อนึงที่หมานแล้วเนาะครับเนาะได้แต้มงามๆก็หนึ่งสองสามสี่ห้าได้แต้มงามๆก็หาแต้มอยู่ครับแล้วก็แต้มกระจิตลิดนี่อีกสี่แต้ม ครับ แต้มกระจิตลิดก็มีอยู่เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องของเขาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าแต้มครับนี่ครับผลงานมื้อนี้เนาะก็เป็นหนูป่าอ้อยครับซึ่งป่าอ้อยเพิ่นก็ตัดไล่เข้ามาแล้วเขาก็ดักลัดฟังคล้องล่ะครับนี่ล่ะก็มีความหมายมาจังที่เห็นนี่แล้วเนาะครับเนาะส่วนผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาก็ใส่ครับเป็นหัวเชื้อตัวนี้แหละครับเนี่ยหัวเชื้อดักหนู หกจี นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักเขามาได้ครับบ่ว่าสิเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้าหรือว่าสิเป็นเบอร์โทรก็ได้ครับโทรมาก็ได้หรือว่าสิเป็นแฟนเพจ Facebook ก็ลูกจ้างอิสระล่ะครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องซ้ำนี้แหละครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจขอบคุณทุกๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมาพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ เออสุดยอดครับ